ภาพรวมของกระแสข่าวที่เตรียมที่จะมีการปรับเรื่องของเกณฑ์การจ่าย แวต หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มกันหน่อยครับ อันนี้ส่งผลต่อภาพรวมของฝั่งตลาดหุ้นแล้วก็ภาพของเศรษฐกิจยังไงบ้างครับ
ครับผมก็จริงๆตามข่าวนะครับก็คือทางภาครัฐเนี่ยก็อยากจะเก็บตัวแวตเพิ่มจากคนที่ปกติเขาจะบอกว่าตัดที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับอันนี้ก็บอกว่าอาจจะลดเพดานลงมาเพื่อที่ว่าจะได้เก็บรายได้ได้เพิ่มขึ้นซึ่งทางรัฐเนี่ยก็คาดว่าจะเก็บเพิ่มได้ประมาณสัก
ครับ ครับ
สองแสนล้านมาช่วย ชดเชยการใช้เงินนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่เขา ทำธุรกิจต้องบอกว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยแล้วเขาไม่เคยทำบัญชีเลยแล้วอยู่ดีๆอ่ะพอรายได้ถึงปุ๊บต้องโดนเก็บแวตเนี่ยกลายเป็นเขาอะรายได้จะหายไปเลยฟรีๆ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือทางทฤษฎีก็แปลว่ากำไรเขาก็จะแย่ลงด้วยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยน่าจะมีส่วนหนึ่งที่เขาผลักไปที่ผู้บริโภคนะครับก็คือแบ่งกันผู้บริโภคก็จะต้องรับด้วยทางผู้ผลิตก็รับด้วยแทนที่กำไรจะหายไป
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่อาจจะหายไปน้อยกว่านั้นนะครับแต่ผู้บริโภคเนี่ยก็จะต้องซื้อของที่แพงขึ้นนะครับและกลายเป็นว่าผู้บริโภคเนี่ย
อืม
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอาจจะมีการรัดเข็มขัดเพิ่มขึ้นด้วยหรือว่าเงินเฟ้ออาจจะตามมาด้วยนะครับก็จริงๆเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยก็น่าจะกระทบกับพวก อ่า เอส เอ็ม อี หรือเจ้าเล็กๆมากกว่าไม่น่าจะกระทบกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือกลายเป็นว่าคนเนี่ยจะเริ่มมาซื้อของตามพวก ร้านค้าปลีกเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าในร้านค้าปลีกเนี่ย ที่ listed อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาจะมีเก็บข้อมูลพวกอ่ะสินค้าไหนมี แวต non แวต อยู่แล้วนะครับก็คือคนจะต้องเริ่มทำบัญชีเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะต้องไปบริหารจัดการแวตซื้อแวตขายเพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้ก็มองเป็นประเด็นดีอ้อมๆกับอ่ะพวกค้าปลีกในในตลาดนะครับ
ครับ
อืมอาจจะต้องอยู่วิธีการด้วยนะคะว่าแล้วจะดึงที่ยังไม่อยู่ในระบบเข้ามายังไงด้วยนะคะ ตรงนี้นอกจากปัจจัยเรื่องของการแก้กฎหมายเก็บภาษีแวตที่วิเคราะห์กันไปแล้วเนี่ยอยากให้มองภาพของเดือนพฤษภาคมนี้กันหน่อยค่ะว่ามีปัจจัยอะไรนะคะที่จะหนุนตลาดได้บ้างคะว่า Sell in May อาจจะยังเกิดไหมคะสำหรับเดือนนี้
ครับจริงๆต้องบอกว่าเดือนนี้เดือนนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็คือจากที่กนง.ประชุมไปช่วงสามสิบเมษายนนะครับพุธที่แล้วแล้วมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็เป็นผลดีส่วนเดือนนี้เนี่ยที่น่าจับตาเนี่ยก็จะมี วันที่สิบสี่พฤษภานะครับจะเป็นรายงานการประชุมของกนง.นะครับคือทุกคนเนี่ยจะสนใจเพราะว่าจะดูว่าทิศทางแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในอนาคตเป็นไงการประชุมครั้งต่อไปช่วงยี่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีวันที่สิบห้าพฤษภานะครับก็ประกาศงบไตรมาสหนึ่งวันสุดท้ายของตลาดหลักของบริษัทที่จดทะเบียนตัวนี้ก็มาลุ้นกันว่ากลุ่มไหนที่เริ่มฟื้นตัวนะครับที่เราดูมาเนี่ยกลุ่มที่เริ่มฟื้นตัวเนี่ยที่เราเห็นก็จะมีตัวเตคอนตัวโอสถสภาตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับมีตัว True แล้วก็ Advance นะครับตัวนี้ก็สามารถซื้อเก็งกำไรได้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับในสัปดาห์ที่สามก็จะมีพวกความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่สี่จะมียอดผลิตแล้วก็ส่งออกรถนะครับยอดผลิตและส่งออกรถช่วงนี้อาจจะเศรษฐกิจไม่ค่อยดียอดผลิตเนี่ยเห็นถูกกดดันมาหลายเดือนแล้ว
ครับ
นะครับจากทั้ง อี วี จีนก็ดีดีมานที่อ่อนตัวก็ดีนะครับก็กลุ่มยานยนต์ก็ยังยังมองยังไม่ฟื้นตัวยังแนะนำให้ชะลอลงทุนกลุ่มยานยนต์อยู่นะครับ
ก็เป็นหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณครับคุณณัฐวุฒิครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับผม
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ